าวเลยนะ อย่างเงี้ยนะกลับมาเฮนะเฮเฮก็เหมือนกันนะหายใจเข้า เฮ หายใจเข้าเฮ หายใจเข้าเฮ โอ้โห สดชื่นเลยนะโอ้โห อันนี้ก็เฟส2แล้วทีนี้เฟส3ผสมผสาน ผสมผสานนี่เราก็ทำท่าตามใจนึกเลยนะ แล้วก็โฮฮาเฮเลยแหละนะ ทำยังไงก็ได้ให้ไขว้แกน
เดี๋ยวมีแผล
ต้องทำท่าแบบไขว้แกนนะครับ มี3แกนนะบนล่างบนล่างเราก็ทำตามท่าย่อไปเหยียดย่อเหยียดก็ได้นะครับซ้ายขวาก็เหยียดไปหันไปซ้ายขวา หน้าหลังแล้วก็หมุนนี่ หมุนไปหมุนหน้าหมุนหลัง
เห็นหมุนด้วยอ่ะเล่นด้วยดิ
ให้ไขว้แกน บนล่างซ้ายขวาหน้าหลังทำท่ายังไงก็ได้นะครับ พร้อมกับโฮฮาเฮ พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับหายใจเข้าโอ้ หายใจเข้า หายใจเข้าเฮ้ โอ้โหมันเลยไหมครับมันเลยแถมให้ครับ ช่วงสี่จับคู่ครับจับคู่ คนหนึ่งเป็นคนนำอีกคนหนึ่งเป็นคนตาม เอานะ คนหนึ่งเป็นคนนำอีกคนหนึ่งเป็นคนตาม คนนำก็ทำท่าไงก็ได้ ตามใจนึกโฮฮาเฮคนตามก็ทำท่าตามดีไหม ใครเป็นคนนำยกมือครับใครเป็นคนนำยกมือ ใครเป็นคนตามยกมือ นะพร้อมนะ หายใจเข้า โอ้ หายใจเข้า หายใจเข้าเอ้ โอ้โหมันไหมมันมากสลับสลับ คนตามก็เป็นคนนำ คนนำก็เป็นคนตาม เอาล่ะพร้อมไหมครับ หายใจเข้า โอ้ หายใจเข้า หายใจเข้า เอ๊ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยประทับใจทุกคนแล้วปรบมือให้กันและกันด้วยโอ้โห บอกเพื่อนเลยว่านายแน่มาก เยี่ยมเลยนะครับครับทำให้รู้สึกไงครับ รู้สึกแย่ รู้สึกไงบ้างครับ สนุกดีนะครับ โอ้โหตลกครับตลก
อุ้ยแรง
โอ้โหอย่างนี้ต้องตรวจพิสูจน์แล้วครับว่าเป็นใคร ไม่ต้องตรวจพิสูจน์นะครับ โอ้ดีมากนะครับ